ลูกกับสวัสดี
สำบายดี น้องวันใหม่
สวัสดีป้าลุง
น้องวันใหม่เขามากับไผ
มากับพ่อแพง
เขามากับพ่อแพง
กระตาเอาที่เผา
เขามายังนี่นะ
หน้าไว้
นั่งเขามายัง
โอ้โหเมื่อเอาเขามานั่นนิสัย
เข้ามาเมือง
มาเบิง
เออพวกมัน
มาเบิงอ้ายเฮ็ดเวียกบ่ สำบายดีเด้อ เอฟ ซี บ่าวแพงโอ้ยเอฟ
สบายดี
ซีสาวแพง
สบายดีเบิดสุผู้ทุกคนพี่น้อง
เอฟซีของทุกคนเนาะ
มื้อนี้กำลังเข้าบ้านพี่น้อง
โดย
กำลังเข้าบ้านหลังจากทาสีแล้วมื้อวานมื้อนี้ก็เข้าบ้านต่อเนาะ หลังจากเข้าบ้านแล้วก็สิปูกระเบื้องต่อเลยพี่น้อง
ตาเอาที่เผา
ทีละขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะ
สีแล้วแล้วบ่แพง
แล้วแล้ว
สัมพอจังเข้มเข้ม
โอ้ยทีละขั้นตอนไปพี่น้อง พ่อกับอ้ายกำลังซอยกันใส่บ้านอยู่เนาะบ่าวแพงก็สิ ไปเอาเครื่องมือมาเสริมพี่น้องเครื่องมือบ่พอ ก็มาอัปเดตเลยเนาะพี่น้องเนาะ
มาอัปเดตบานหน้าต่างบ่าวแพง มือนี้กำลังกาเกียมใส่ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทั้งเอื้อยละไม้เนาะ ที่ช่วยเหลือครอบครัวบ่าวแพงซื้อบ้านประตูเนาะ หน้าต่างพร้อม
ดีใจหลาย
น้องก็ทาที
ใส่ใส่ลูก โอ้ เข้ามาก็อีก
เนาะ บ่าวแพงสิเอานี่
ตัวน่าสิไปเอา
ไปเปลี่ยนไปเอาเครื่องมือก่อนพี่น้อง
อืม
ก่อนอื่นบ่าวแพงก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่ละไม้ครับพี่อำพรเนาะที่ซอยเหลือครอบครัวบ่าวแพงเข้ามากับบ่มีหยังตอบแทนเนาะขอให้แม่กับเอื้อยอยู่ดีมีแรงทั้งสองคนเด้อมีความสุขความเจริญเนาะ หาเงินหาคำก็ให้ได้ให้มาเนาะค้าขายก็ให้ร่ำให้รวยเนาะ บ่าวแพงก็ดีใจหลาย งานก็ทาสีเสร็จก็ต่อด้วย เขาบานประตูหลังจากเขาบานประตูแล้วบ่าวแพงก็สิปูกระเบื้องต่อเลยเนาะเอาไปทีละขั้นตอนพี่น้อง
โดย
ที่เป็นขั้นตอนขั้นตอนไป
ส่วน
ตอนนี้บ่าวแพงก็ได้ทรายมาแล้วพี่น้องบ่าวแพงไปสั่งทรายมาแล้ว
ใส่มาแล้วเนาะ
โอ้ทรายเป็นของไอพรเนาะ ซอยทรายเข้ามา ของไอพรเพิ่นว่าให้บ่าวแพง มาเฮ็ดเฮือนเพิ่นว่าบ่ได้เจาะจงนะแล้วแต่น้องเพิ่นว่าตัวใดขาดตัวใดเติมก็ ให้น้องซื้อใส่เนาะบ่าวแพงก็ ซื้อทรายมาใส่พี่น้องแล้วก็ขอขอบมกขอบใจไปทางไอพรอีกครั้งหนึ่งเนาะ บ่าวแพงก็สิไปเอาอันสวรรค์ก่อนพี่น้อง
เอาไปบ่แพงมันสีขำเนาะ เอาเอาเอาขวัญติเอาขวัญเลยติพัน
เอา เออแล้วก็เอาใบตะกัดเอามาเกี่ยงครับ
อืม
ปลาเมา
ใส่ลูก
มันถึงแบบนี้แล้ว
มันเป็นน้ำเขียว
น้ำเขียว ตอนนี้กำลังกะเกียมสิเข้าบ้าน น้ำสีโอ้หมองล่างบ่
เนี่ยลุง
เบิ่งส้มหอบๆเลยนะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณเด้อทั้งเอื้อยละไม้ที่สนับสนุนทั้งสองสาวแพงเนาะแล้วก็ซอยเรือ ทั้งครอบครัวบ่าวแพงซื้อบ้านประตู เนาะก็สิให้เบิ่งไปแต่ละขั้นละตอนเนาะ บานประตูกับกระเบื้องปูพื้นเนาะที่ซอยเรือเขามาก็ได้ แต่ว่าป้าเมาจะอัปเดตให้เบิ่ง เป็นช่วงๆไปหรือว่าเป็นแต่ละขั้นละตอนเนาะ ส่วนว่าคลิปประจำวันก็น่าจะเป็นช่องบ่าวแพงเนาะ แต่ว่า เขาบ้านประตูกับกระเบื้องนี่ก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งเพราะว่า เอื้อยเพิ่นสนับสนุนมาทางช่องสาวแพงแล้วก็ให้เอามาช่วยเหลือครอบครัวบ่าวแพงเนาะ ก็ขอขอบคุณเอื้อยหลายๆที่ที่บ่ทิมบ่ป้าน้องนุ่งเนาะที่เบิ่งแย่งมาตลอด แล้วก็เบิ่งแย่งทีมงานเฮาพร้อม ขออวยพรใส่ ให้เอื้อยเนาะน้องก็บ่มีสิ่งใดจะตอบแทนเอื้อย ขออวยพรให้เอื้อยมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีแต่ความมั่งมีสีสุข คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเอื้อยเด้อ
สวัสดี
ใส่น้องวันใหม่ เฮ็ดหยังลูก
นี่มันเป็นสีเลย
โอ้
มันนี่น้ำนี่
โอ้ยผู้ไปเบิ่งทั้งสร้างบ่ลูกไปเบิ่งทั้งสร้างเฮ็ด
เฮ้ย
วันใหม่มาเบิ่งทั้งพี่ลูก
สบายดีป่าลุงสบายป่าลุง สบายดีป่าลุงสบายป่าลุง
บ้านที่เอื้อยเป็นช่วยเหลือเขามานี่มีอยู่ อาจจะเป็นบ้านหน้าต่างในหกหกสองเนาะพี่น้อง หกบาน หกบานเนาะอ้ายเนาะบานหน้าต่างนี่
ของบาน
มาพบกับพ่อบ่าวแพงพุ่นซอยกัน
สวัสดี พี่น้อง
ซอยกันเห็ด
สร้างผู้เดียวนี่ละกรรมกรก็อยู่นี่
<laughs> ป้าจะเอาบันไดขึ้นที่อ้ายนี่
เอาบันไดออก
เอาบันไดออกเลย
มีบันใหม่เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเลย
ยังก่อสร้างอยู่พี่น้อง พอบ่าวแพงเป็นเห็ดอยู่ทางใน กำลังกาเกียมเข้าบ้านเนาะ
มัน
มืออื่นจักว่าแล้วเนาะอ้าย
ว่าต่อบ้านเนี่ยก็กับ
ป้าลุงก็
โบแน่คือกัน
ไม่มีสวย
บางเทื่อก็ยากบางเทื่อก็ง่ายเพราะว่าแต่ละบ้านก็ใช้หน่อยใช้หลาย มันสิบ่ลงโตกันเป๊ะ
<laughs>
มันต้องมาดัดมาแก้
อย่าขึ้นแล้วนี่เนาะ
จะขึ้น
อย่าขึ้นแล้วเวียนอยู่นี่นะ
มาเจ็บนี่ขึ้น
ขึ้น อย่าขึ้นไปให้ยังขี้ฝุ่นสิเข้าตาอีนาง
ใช้ไอ้ใจออกแล้วบ่
พอแพงอันพอแพงใช้แล้วจังขึ้น
เนี่ยใช้ว่าสิออกพ่อ ใช้ว่าสิเมื่อพ่อไหม
พุ่นอ้ายแสงสีเมื่อแล้วเด้อ
ไปแม่
เบิ่งบรรยากาศพ่อๆเพื่อนนะพี่น้องเนาะ
บ่อยากเมื่อยแก หลายคนแท้
เอาเพื่อนเบาแพงนี่ก็ เป็นเดินกว้างขวางพอมันแคบเพื่อนติดหน้าหน้าติดเพื่อนได้เบาแพง อันนี้ก็จะเป็นเดินบริเวณหน้าเพิ่น หน้าต่างมีอยู่ หกช่องพี่น้อง นี่เด้เป็นแบบนี้ช่องคู่ช่องคู่เนาะ ที่เอื้อยเพิ่นซอยเลือกเข้ามาประตูนะป้ามาว่ามีบ้านหนึ่งที่แท้เป็นสอง โอ้ว่าผิดพลาดไปตายอยากหัวกับวันนี้ ก็ซื้อมาครบแล้วเนาะ ส่วนท่าสี รอบนอกนี่แล้วแล้วพี่น้อง น้องวันใหม่ หน้าบ่อแพงนี่เลี้ยงไก่ได้มันกว้างเนาะ อยู่เฮือนอยู่ห่างไกลหมู่เนี่ย โดย นางบ่เมื่อน้ำไอแสงบ่ น้องวันใหม่บ่เมื่อน้ำไอแสงติ ผู้ไปเบิ่งงัวไปไปงัวเกลือน่ะแท้ ไป ไผเลี้ยงงัวโดยไผเลี้ยงงัว
ไม่อยากกินขนม
ขนมบ่มีป้าบ่ได้ถือขนมมา
ไม่เห็น
เห็นนะไส อยู่ตาโลด อ้าวอีหยังอยู่ตาโลดเออ <laughs> ป้าลืมอันนั้นเขาจี้ไปไปเอาโอ้ย ของป้าว่าไปซื้อขนมเขาจี้อยู่วัดศรีสว่างพี่น้อง เดี๋ยวป้าเอาข้าวโพดลูกเขาจี้นะ อีนางเช้าตัวใด เบิ่งดูคำ ร้านนั้นร้านน่ะเห็นขนมแน่ตาโหลดละป้าน่ะลืมแล้ว ป้าเมาป้าเมา อยากกินขนมขนมนะใส่ลูกขนมบ่มี ป้าบ่ได้ถือมาเฮาเห็นนะกะตาโหลดละซะละ ป้า ทุ โอ้ นั่งอยากกันนี่บ่ เอาเห็ดได้ขอบใจป้าเมานะแม่อะ
ใช่บ่เมา
โอ้ย โอ้ย ลืมแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ เอาข้าวจี่ติดกระตาโหลดมาเพราะว่าลืมเลย
ใส่นมแซ่บ
ใส่นมแซ่บบ่ลูกบ่อืมแซ่บก็กินเฮ้ย ป้า
ยุ่งครับ
ฉันพ่อเฮียงขางอยู่เปียอยู่ ป้าเมาป้าเมาอยู่ ยังลูกอยากกินขนม ฮะ ลืมแล้วป้าน่ะลืมว่าถือขนมมา บอกของข้าเจ้าเอาให้อยู่วัดผู้เด้วัดที่สว่างผู้ของบ่ได้ซื้อเองก็เลยลืม เอาเห็นในตาโหลดนั้นมาซะ <laughs> โอ้ยวันใหม่เอ้ย แซ่บบ่ลูก เบิ่งเบิ่งหันหน้ามาลูก แซ่บบ่ลูกล่ะ
อืม
โอ้ยโดยสันตะวะ
เลย
โอ้ยเขาจีใส่นม บ่อ้วนท้วนสิไปใส่พี่น้องกินหยังกะแซ่บเอาแต่แต่ บ่ได้คือน้องอัน บารมีได้บ่ได้คืออีหลาได้ อีหลานั้นบ่สู้กินแซ่บ กินน้อยๆขนมกับบ่แม่นสิกินแซ่บคือน้องวันใหม่ คุ้มให้กิน <laughs> โอ้ย เขามาก็อีพอแพง สิออกเมื่อก็ไผลูกบัดนี้
มาก็บอกแพง
เมื่อก็พอแพง โอ้ย อีแม่เข้มโทรมาอยู่บ่ โทรมาหาอีนางอยู่บ่
เอ้ย
โอ้เฮิงไปได้สิมาแม่เข้มน่ะ
ถ้ามันจะมา
สิมาแหละ เอาคลิปนี้ก็ยาวเติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะขออวยใจให้พรพ่อแม่พี่ป้าน้าอาที่เขามาเบิ่งมาส้ม จงมีสุขภาพแข็งแรง คลิปนี้ก็นำเสนอมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะเข้าบ้านประตู เพื่อนบ่าวแพง พอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดีสำบายดี